สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ มื้อนี้กับพามาเบิ่งพี่น้องครับเช่นเดียวเช่นเคยครับกับข้าวเหนียวแดงครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวแดงนะครับอ่างานวิจัยของจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับข้าวเหนียวแดงนะครับพี่น้อง อ่านี่คือลักษณะของรวงนะครับ อ่าคือข้าวเจ้าตัวครับอันเนี้ยสิเป็นคือข้าวเจ้านะครับ นี่ รวงเนี่ยลักษณะรวงนะครับจะเหมือนข้าวเจ้านะครับคอคอรวงค่อนข้างที่จะยาวนะครับพี่น้องครับ ค่ายค่ายข้าวหอมมะลิเลยครับเขาเบิ้งเพลินๆนี่ สีเม็ดเพลินเนี่ยนะครับนี่ห่วงไหนที่เขาเจ้านี่ห่วงไหนที่เริ่มสุกนะครับนี่เริ่มเป็นแบบนี้นะครับเมื่อสุกนี่ทางไหนจะเป็นสีแดงครับอ่า เมื่อเริ่มสุกนี่พี่น้องมันจะเป็นสีแดง นี่ครับ เดี๋ยวแกะออกให้พี่น้องเลยนะครับ แกะได้ป่ะพี่น้อง แกะยากอะ โอ้ย แกะไม่ได้ซ้ำ นี่ สุกนี่ รวงของเขาจะเริ่มกำนะครับ จะเริ่มกำจะออกจะเริ่มออกแดงนะครับพี่น้อง ออกแดงนะครับจากรวงปกติจะเป็นสีขาวแบบนี้ครับอ่ะเมื่อสุกก็จะเริ่มแดงเขาแดงเขาครับนี่ คือข้าวเหนียวแดงนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับพี่น้อง อ่า เป็นงานวิจัยเก่าของจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ ดั้งเดิมนะครับแล้วก็ ดัง ของงาน ขอนแก่นนะครับไปวิจัยก็เป็นทับทิมชุมแพนะครับก็คือออกจากตัวนี้เลย นะครับพี่น้องก็คือออกจากงานวิจัยตัวนี้นะครับเป็นการพัฒนาและต่อยอดเนาะ แบบนี้สิพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับ กับเขาอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับเป็นข้าวเหนียวแดงเหมือนกันครับพี่น้องครับ แก่พร้อมเกี้ยวแล้วครับโอ้ยพายุว่างหันว่าเป็นสีลมบ่ล่มพี่น้อง นึกว่าสีลมบ่ล่มว่าพี่น้องคักขนาดด้วยกันเลย นึกว่าจะล้มแต่ไม่ล้มพี่น้อง เอาอยู่อ่ะพี่น้องเอาอยู่ อ่า นึกว่าแต่มันสิปูลาดฟาดแต่ว่าบ่ปูพี่น้องถือว่า ลำต้นยังแข็งแรงใช้ได้นะครับเป็นเขาต้นสูงอยู่พี่น้อง ลำต้นยังแข็งแรงใช้ได้นะ ก็มีบางหม่องบางมุมนะครับนะเห็นว่า ถ้าเทียบกันนี่พี่น้อง ยังสี่กอขอหกบานเฮา นี่กอขอหกดั้งเดิม นะครับ เมบแบบนี้เลยครับเมบเลย อ่ะ อันนี้ แมนครับอันนี้กขหกนี่เบื้องเม็ดกขหกนี่จะมี หมบนี่สิแหละแต่ว่าตัวนี้นี่จะเป็น ลำต้นมันใหญ่ไหมพี่น้องลำต้นใหญ่แล้วค่อนข้างจะแข็งก็สิว่าปูนะครับจะเป็น คัดคัดกันอยู่ หันมีหม่องหนึ่งอันสู้กันไว้ก็จะว่าล่มนะครับ ที่จริงต้องได้มันมาเมอะไว้เนาะภาษาบ้านผมเอิ่นว่าเมอะ นะครับเมอะนะครับเมอะเข่านะครับเห็นมันสู้กันไว้นี่ ให้มันสู้ ให้มันสู้กันไว้มันก็สิบ่ล่มนะครับแต่ว่านี่เขาสุกพร้อมแก่พร้อมเกี่ยวแล้วครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับสายพันธุ์นี่ขึ้นว่าชื่อว่าเป็นข้าวเหนียวที่อร่อยและแซ่บที่สุดนะครับ คือข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับพี่น้องครับแก่แล้วครับพี่น้องโอ้ยนี่ครับนี่ แก่สุกแก่เรียบร้อยแล้วครับเม็ดสีค่ำน้ำตาลเด้อพี่น้องครับขอบคุณครับ แก่แล้ว ครับ แก่แล้วนะครับอ่ะสุกถือว่า สุกคักแล้วครับพี่น้องแก่คักแล้ว นะครับใบวี่กับเหลืองคักแล้วครับพอเกี่ยวแล้วครับนี่พี่น้อง นี่ อ่ะเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเป็น สันค่า จี ไอ นะครับเป็นเขาพื้นที่นะครับของเมืองเลยนะครับแต่ว่ามาพบอยู่ใสมาพบอยู่นวัตกรรมหรือการจัดงานของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ดังเดิมนะมันมันหายนะครับในพื้นที่กับว่ายังบ่เหลือแล้วครับ แต่ว่าสารคามเนี่ยคนสารคามนี่จกหลอกแจกแหลกอีหลี พันเขาพันยังกับ ยังยังพากันดอมแนวไว้เนาะถือว่าพื้นที่สารคามนี่ปลูกเขายังกับ ก็ให้ผลผลิตดีนะครับพี่น้องครับเบิ้งพี่เป็นแต่สะออนหมากสะออนห่วงบ่ เม็ดใหญ่นะครับเป็นข้าวเม็ดใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้ง เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับแต่สะออนบ่ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับอันนี้คือข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับแท้ๆเลยนะครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับคอล้วงนี่อันเทียบแล้ว คอรวงค่อนข้างยาวนะครับพี่น้อง คอรวงค่อนข้างยาวอยู่แต่ว่าแข็งนะครับบ่หักแข็ง อืมแข็งถือว่าแข็งนะครับ แต่ว่ารวงนี่ก็ ละเอียดถี่นะครับเม็ดเม็ด เม็ดใหญ่นะครับเม็ดเม็ดใหญ่ ใหญ่เลยล่ะเมล็ดนี่เบิ้ง นี่พี่น้องเบิ้ง อ่าสีเทียบ ผมสีเทียบเส้กกกขหกธรรมดาเด้อ กขหกธรรมดา ครับอันข้าวเหนียวแดงอ่ะ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ หาเม็ดตรงๆหาเม็ดดันสุกใสก่อนเออ หาเม็ดสุกใส อ่ะ ปั๊บ โอ้ย ถ่ายคลิปมือเดียวยากดูพี่น้อง ให้พี่น้องเห็น นี่ พี่น้องสิเห็นป่ะ นี่ครับนี่ อันนี้คือข้าวเหนียวแดงอ่า โตกานะครับเป็นงานวิจัยของสุรินทร์ครับอันเม็ดสี เขาอ่าเขียวๆนะครับกำลังสีสุกแต่ว่าตัวเม็ดสีฟางนี่ที่สุกแก่ นะครับเพราะเกี๊ยวนี่จะเป็นข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับพี่น้อง เม็ดนะครับเกือบเท่าตัวอยู่ด้วยครับขนาดนะครับ ถ้าเทียบเนาะ พี่น้องเบิ่งในกล้องอาจสิบ่ปานใดแต่ว่าของจริงนี่ เกือบเท่าตัวนะครับเกือบเท่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยววันนี้ไปเทียบกับกขหกพี่น้องกขหกเดี๋ยวผมจะไป เก็บกขหกอ่ะอันนี้ อันนี้เป็นกขหกเนาะ อันนี้กขหกดังเดิมนะครับกขหก กขหกนะครับแต่ปกติก็เป็นเขา ที่มีคุณภาพนะครับมีกลิ่นหอมดีนะครับพี่น้อง อืม เออเห็นบ่ อยากได้ครับสักครู่ เอาเหลือเม็ดเดียวเหี่ยมือพี่น้อง เหลือแค่หนึ่งเมล็ด เหลือแค่เมล็ดเดียว ถ้าเทียบนะครับสายตานะครับ ความยาวนะครับความยาวของเมล็ดนี่ สูสีออกแดงครับ แต่ถ้าความอ้วนนะครับ ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยเมล็ดอ้วนกว่านะครับ อ้วนกว่านะครับความยาวสูสีนะครับ ถ้าเทียบลักษณะของเมล็ดนะครับ แล้วก็ของห่วงนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ้งห่วงเด้อ อันนี้คือหนึ่งรวงกขหกนะครับ อ่านี่ นี่คือกขหกหนึ่งรวงนะครับ มาดูข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับหนึ่งรวง เป็นสินค้า จี ไอ เลยครับเป็น ข้าวพื้นถิ่นนะครับ อ่ะว่างนี่ก็ได้นี่พี่น้องกขหกนะครับ นี่คือเหนียวแดงเมืองเลยกขหกด้วยนี่ครับ นี่คือเหนียวแดงเมืองเลย เห็นชัดบ่ พี่น้องก็จะเห็นความแตกต่างแล้วล่ะ นี่เอา พี่น้องก็จะเห็นความแตกต่างของห่วงแล้วล่ะนะครับ โอเคสรุปแล้วล่ะครับว่าว่าอันใดใหญ่กว่าอันใดน้อยกว่าชัดเจนนะครับถ้าเทียบผลผลิตนี่ก็ แสดงว่าหลายกว่าอยู่แล้วต่อไรนะครับกับข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับกับอีกหนึ่งสายพันธุ์เด้อพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับสิเอาไปปลูกไว้อยู่ไว้กินนะครับขึ้นชื่อว่าแซ่บที่สุดนะครับ มีความอ่อนนุ่มแล้วก็หอมนะครับอ่ะปีนี้นะครับ สิพ่อได้แบ่งปันอยู่ครับมีสำนิทแหละพี่น้องได้กล้าหาสิบมัดนะครับ กล้าหาสิบมัดนี่มานี่เบิ้งนี่มานี่ หาสิบมัดกับข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับ กะเดี๋ยวเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ ยังสิมาแจ้งกันนะครับเปิดจองนะครับอ่า พอได้แบ่งปันนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้สักนี้ครับก็คือนี่แหละโอสถทานข้าวให้เป็นยาพี่น้องเชื่อบ่ เรื่องการกินข้าวให้เป็นยาอ่าพี่น้องเชื่อบ่เชื่อนะครับอันนั้นเป็นแล้วแต่วิจารณญาณนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมผมเชื่อเพราะว่า มันมีถาดร้อนถาดเย็นเขาแต่ละตัวนะครับเอาฝากไว้สักนี้กับข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับอุ้ยสะออนพี่น้อง สะออนสะออนอุ้ยเป็นปุ่มเป็นปลุ่ม เป็นปุ่มเป็นพวงนะครับข้าวเหนียวแดงเมืองเลย